ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่ามือมีดวัย สี่สิบเจ็ด ปีนะครับที่แทงลูกชายรองนายกเทศมนตรีเสียชีวิตนะครับผู้ใหญ่บ้านเผยอย่างนี้ครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยออกออกเข้าออกเนี่ยคุกเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งพ้นโทษมาได้เพียงสามเดือนขณะที่พี่สาวเนี่ยนะครับไม่รับรู้เรื่องส่วนตัวนะครับก็อยากจะวอนให้น้องชายเนี่ยเข้ามอบตัวเพราะยังไงก็หนีไม่รอดครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากกรณีที่นายวันลบหรือนายเปียกเนี่ยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งเป็นลูกชายของรองนายกเทศมนตรีตำบลละหารทรายในจังหวัดบุรีรัมย์ถูกนายสุรัตน์นะครับหรือนายสันอายุเนี่ยสี่สิบเจ็ด ปีใช้อาวุธมีดกระหน่ำแทงจำนวนทั้งหมดหกแผลกลางถนนคอนกรีตทางเข้านะครับวัดป่าละหารทรายก่อนที่จะเสียชีวิตระหว่างนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเวลาประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาต่อมาครับนางสาวเจี๊ยบอายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นแฟนสาวของนายเปียกผู้ตายเนี่ยยอมรับว่านายสุรัตน์เนี่ยมาติดพันตนจริงโดยอ้างว่าอย่างนี้ครับว่าชอบพอกับตนน่ะตั้งแต่สมัยเรียนประถมนะครับมาด้วยกันซึ่งนะครับส่วนสาเหตุและก็เหตุผลเนี่ยมาก่อเหตุครั้งแบบนี้ตนเองไม่ทราบนะครับล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับของสภ.ละหารทรายได้มีการระดมกำลังและก็วางแผนเพื่อทำการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับโดยเบื้องต้นตำรวจคาดว่าอาจจะมีการหลบหนีเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เคยอยู่ในเรือนจำมาด้วยกันก่อนเนี้ยนะครับเนื่องจากนายสุรัตน์เนี่ยเคยถูกจำคุกนะครับมาแล้วหลายครั้งทางด้านนายนะครับ อุทิศนะครับนามวิเศษนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลของบ้านหนองตะคอกนะครับซึ่งได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับว่านายสุรัตน์เนี่ยนะครับเคยก่อคดีเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เคยถูกจำคุกมาแล้วหลายครั้งนะครับซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกมาจากเรือนจำได้ประมาณสักสามเดือนก็มาก่อเหตุแทงนายเปียกนะจนกระทั่งเสียชีวิตจริงๆแล้วนายสุรัตน์เนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวนะครับแต่ว่าเป็นคนจิตใจดีแต่มีเพียงครั้งนี้ถึงออกมาจากเรือนจำแล้วก็มาแบบในลักษณะที่ต้องบอกว่าเป็นคนดุดันอารมณ์ร้อนแล้วก็โมโหง่ายนะครับแต่ว่าแม่มาก่อเหตุครั้งนี้ทางด้านนะครับนางทุมมานะครับอายุ หกสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นพี่สาวของนายสุรัตน์ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับกับเรื่องส่วนตัวของน้องชายไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่รู้ต่างคนต่างอยู่นะครับส่วนเรื่องผู้หญิงที่ชื่อเจี๊ยบเนี่ยน้องชายไปคบหาเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแหมตนเองก็ไม่เคยระแคะระคายเลยแต่อยากจะให้น้องชายเนี่ยเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะยังไงตำรวจก็จับตัวได้เช่นเดิมนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็เหตุการณ์ดังกล่าวก็ขอแสดงความเสียใจกับนายเปียกนะครับที่เกิดนะครับเหตุแม่บางทีเนี่ยไม่รู้ว่าปมนะครับแต่ว่าถ้าได้ตัวนายสุรัตน์มาเมื่อไหร่รับรองครับทราบแน่ไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
นิสัยมาตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มก็คือส่วนมากก็คือจะ จะอยู่ในคุกประจำอ่ะ
อ
ติดคุกประมาณสองสามรอบ
ืม คดีอะไรพอรู้พอทราบไหมครับผู้ใหญ่
ส่วนมากจะเป็นยาเสพติด
อืม
แต่ล่าสุดก็คือนี่แหละ
อืม
ฆ่าฆ่าคนตาย
โอ้คือไอ้ทำร้ายลูก ท่านของรองนายกใช่ไหม
ครับครับ
อืม แล้วรู้ไหมว่าเขามีการคบหากับไอ้ คนชื่อเจี๊ยบอะไรเนี่ย
ก็ได้ยินข่าวอยู่ครับได้ยินข่าว
ได้ยินว่า
ทราบข่าวอยู่ ว่าเห็นเห็นคบกัน เห็น
คบกันมานานยังครับ
ก็ไม่ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ครับ
คบกันได้ไหนตั้งแต่ไหนคือเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียหรือว่า
ก็รู้รู้แต่ว่าเขา ได้ ได้ยินได้ยินคนพูดเออไปมาหาสู่กันแค่นั้นแหละ
ว่า อืม อุปอุปนิสัยของในร้านเนี่ยเขาเขาเป็นคนไงครับท่านผู้ใหญ่
ก็ทำนาอยู่บ้านเขาก็เขาก็พูดดีเด้
อืม
นิสัยก็ดีแต่ที่ที่ออกคุกมาใหม่เนี่ยประมาณสามสี่เดือนนี่แหละ
อืม อืม
ออกมาแต่นิสัยเขาเหมือนยังไงล่ะจะโมโหง่าย เออเป็นคนโมโหร้ายเป็นคนอะไรไปเลย
อืม คือ